พี่น้องสบายดีใบมันเป็นมือกองให้อวนหน่อยพี่น้องพ่อพี่น้องกกขีเล็กพี่น้องต้นที่เต็มต้นซี่นเนาะข้มันแดงน้ำพรออวนขายมันแดงสองขังผมเดินบามาทางนี้กับสมุนเอ้อโตกลุมกใหญ่นึ่ รมพี่น้องเลยร่มร่มขนาดพี่น้อง,อ,งยยอยู่ทังงงง้งหลังเขื่อนเท่าพี่น้องหนึ่งเขื่อนเท่าแล้วก็บทั้งหลังพี่น้องมาเก็บทั้งหลังเขื่อนเบิรดเดีวกินพี่น้องพักที่เล็กยานหนึ่งกันญายาพ้นกามีเฮ็ดพี่น้องเฮ็ด บีเอิงจุมสมบครันดดเดี๋ยวนอุดมสมบูรณ์อยู่ในเมืองอุดมสมบูรณ์คือการอยู่วิจารตลาดอันนี้นะฮะโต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 จะจอให้ได้ลูกเร่เร่เลมอ้ยว้าวว้าวเอ้อ้อลมเย็นเลลมไปต้องลมลม เอาตาไปไปเพื่อเก็บซอยคอมขี้ดื้อเก็บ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 แม่บ้านพี่น้องกกขี้เล็กเต็มเลยสับชีกินเออโทรหาอีแม่ด้วยแม่เราอยากปะเก็บแมื่เราโตโอ้ยันบโบไปพังในมอเนี่ยปูปูปูตรงได้เร็ื่องแนวเด้าเด้าเด้าเขาได้ไป

พี่น <bunker. S 1> ้องไปไปเก็บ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 ไปขายตลาดเต๋อกระเป็ดวิอยกมาพี่น <ula> ้องกับพาพาลูกพาเมียมาเก็บขี้เล็กพี่น้องเป็นมะกล้องป่าพี่น้องตังเดต้าออโต้พี่น้องดื้อดื้อออโต้เลยครัเต่าโหลนนี่ครั หมดไปแล,ปล,ปล้วไปแล้วหมดก็มามา <c oughs> มาเยอะมาเยอะมาเยอะก็พังความเด้อมาเด้อะเอาไปแห้งหยัดจนหมดมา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 นำจับบอกไปน้องไลรขุดออโต้ออโต้ก็ไล่ตามมาลม่มอ่ะพวกข่าแตกแล้วบอกดื้อแห้งเลยออโต้นี่กูมุตุกระเตือนพี่น้องเลยมันจะมีอากาศหนาว สองเสมอหือ,หอ,หอ,หอเป่แล้วก็จะมีฝนตกดน้ำมันจะเปลี่ยนหน้าหนาวเลยฝนฝน,นตกฝนหยิบฝนหยิบอ้าวจะมาฮูยเด็ดเด็ดกกเ,เด็ดสกายเอาเด็ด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 เอาเด็ด เด็ดน er ี่เด็ดเด็ดเสกันนี่นี่ใหู้าดตเดียวเด็ดเนี่ยเนี่ยเด็ดนี่ลูกเจ้าหูตุกต้นคนหยิบะไปวนหรอไป น้อเมื่อไพจะกัเมื่อสุดาเลยอ่าอยู่เสมอคนหยิบไม่นด้ป้อาเตือนหน่อยมันจะมีผลเล้ก ไปดีมาต่ออยู่เือนพี่น้นนองเลยมันลมพี่น้องล่มแล้วก็นกันหิบยิบหิบหิบจุก,กเลยพา,าลูกมากต้นลูกแล้วก็รมมันหนาวหนี่น้องต้นเขาีพี่สาวออกเล็ตต้นแบ่งให้เองใช่ออกเล็มักแล้วออกเล็กใช่พเต็เนอกเล็กเดง ินเล็กด้งกินอ่อไม่ไข่ครับไ่สชโออต้นใจ่แต่เสียงห้องกิกๆดอะไรเดียวนี่ค่ะเออเออไปในขวาะลูกไปในขวั่ลแม่เห็นเรื่องเหนมัน้าออกมาดิไปออกตลรดเต้นลบอกเออออกทับออกมากินนี่เออไฟแน่เถอะพ่อหมอขวั่ไปอยู่ อันไก่น้อยนะอาม,ม่านะซะเลยอาม,ม่าให้แม่มันซะแม่มันตุมนออ่มซะไข่ในครอบมาต้มมาเป็นลูกก็เห็นได้เป็นอย่กินบอกครับผักไก่ลูกตัวแร่ตัวไรกผักมันผักเองแตกอยู่ยเขาเห็นอยู่ยมันแตกยันนั่นเงยมันจะโตสุดท้อยบันบอกกันบอกรั่ไข่คนละที่บอก มามาพักเจนะ้าจะเห็ดนาไข่กยหลทีมาผักมนะมันดานี่น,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 น่นเองบอบแแมนกระต้นแหลโต้นเรามากระบอกเขาไปพักนี่แหละ ผมบ้องงามากก็เนเลว่าพีน่น้องเปนมากเขาเมว่า <What? S 1> มันบีบได้ตายได้ให้เ <laughs> อาตเล่นพีน่น้องบายสื่อยจะบายเทปเทปเอาเลยๆๆๆต้มมะสีกันต้มเห็นกกน้ามันก็ขอไปเย็นไห้พีน่น้องเอาอไมาหเ้าอยาาอยากอมอ,อยากยาเขาอาาอ อุน่นอ่อนมันอ่อนแบบธรรมศาตร์แซกนาะแซกแต่ถ้าอ่อนนี่อ่อมต้อใส่กระดูกหมูเพามันจะนัวกสใส่สกระดูกหมูใส่นังใส่ไข่มุแดงใส่หอยอ้อกุกขึ้นปเลยคันแกงมานานาิทิ่บใส่พักนางตูเนาใส่พักขาแจงสวยาเจ้าน้ยมัาจะเห็นลากเผายองชอว เศราอย่างเงยฮอนฮอนอยู่มามันอีพี่ทั้งหนาวเข่าลมเข่าลมเข่าพันหนาวบาดเดียวพี่นงเออตายเจ้าก็คือสิกินอีกแลยนะพี่นเออมาเ่นซื้อมีมารวกกินอะยาไปแล้วแล้แล้วเสจ้างกินอีนึวันหเห็ดนึงโอเคเห็ดลาบเท้าคันเห็ดพี่นกต้นนะเมียด มาวงมลานมีนใคเียกอยเงินงยนกมือนเยคนเทเ็นเลาวางเมียดโต๊ะโตของนาเ้เพื่อนอาเท้ามาใจมาล่างมายังสะกนแล้วก็ดังไฟต้มปลาต่ว่าเท่านั้นมันเป็นพออาหารกินเล็ก กินกับข้าวมันกินบอลแล้วบอลแล้วแล้วเก็เขียนหอ่อยู่กันบอลแล้วบอนเห็นยังลูกมันนี่แม่สิถามนี่กินบอลลาบข่าลองบอนเขนสิบหมักลองเป็นอาหารนะนะอาหารขึ้นมากเขาลาบข่าลูกข้าวบะเคยกินข้าวลาบ ต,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 ตุ้บซื้อขาไมออกซื้อขาครัซื้อขาซือของซื้อไข่มาซอยใส่ใส่มักแข้งหมักเคือหมักทั่วใส่อันนี้ราดเทาคือนอนทอดไข่เอาก็ไดาะลูกนะแม่จะเ็ดเทาเลยเจ้าตักไข่ตมปลาอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลพี่น้องเด้อ พ่อก็คิดหนาพี่น้องสบายดีพี่น้องบายบายบายมาเลย่ไหมบาย